สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จาตุรนต์แนะรัฐบาลกำหนดยุทธศาสตร์ใหม่ แก้ปมอาหารแพง หารือเอกชนและเกษตรกร ร่วมวางยุทธศาสตร์ แทนควบคุมราคา ห้ามส่งออกเหมือนทำลายตัวเอง วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า ครัวโลกต้องไม่กลัววิกฤตอาหารโลก นักวิเคราะห์ต่างประเทศชี้ว่าอาเซียนเสี่ยงเจอวุ่นวายใหญ่จากราคาอาหารทะยานอย่างต่อเนื่อง ราคาอาหารที่สูงขึ้นนี้มีผลมาจากต้นทุนที่สูงขึ้น ทั้งราคาน้ำมัน ปุ๋ย อาหาร สัตว์ และวัตถุดิบรวมทั้งต้นทุนที่สูงนี้ยังทำให้เกษตรกรและผู้ผลิตเลือกที่จะหยุดผลิตเพราะเกรงว่าจะขาดทุน สถานการณ์เช่นนี้ ประเทศไทยจะทำอย่างไร จะมียุทธศาสตร์รับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ซึ่งไทยเองก็เจอกับราคาอาหารที่แพงขึ้นอย่างมาก รัฐบาลทำอยู่คือพยายามควบคุมราคา หาสินค้าราคาถูกมาขายเป็นบางจุด และห้ามส่งออกสินค้าบางชนิดที่เคยทำ เช่นไก่ หมู และล่าสุดคือน้ำมันปาล์ม เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าขาดแคลนในประเทศวิธีการที่ทำอยู่นี้กำลังทำลายตัวเอง ประเทศเสียโอกาส และสุดท้ายยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้ สินค้าจะยิ่งขาดแคลน ของจะแพงมากขึ้น ทั้งผู้ผลิต เกษตรกร และผู้ส่งออกก็ไม่มีรายได้นายจาตุรนต์กล่าวว่าสิ่งที่ควรทำคือตรงกันข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ ต้องหารือกับภาคเอกชนและเกษตรกร ตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าอาหารประเภทใดบ้าง แล้วส่งเสริมให้หลักประกันว่าเมื่อราคาในตลาดโลกสูง รัฐบาลจะไม่จำกัดการส่งออก ราคาภายในประเทศต้องไม่ควบคุมแบบกดราคาโดยไม่คำนึงถึงความเป็นจริง รัฐบาลควรหันไปหาทางช่วยผู้บริโภคด้วยวิธีอื่นๆ เช่น ดูแลค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรือจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และอื่นๆ หากรัฐบาลช่วยหาทางลดต้นทุนให้เกษตรกรและผู้ผลิตช่วยเจรจาหาตลาด โดยเฉพาะประเทศที่กำลังประสบวิกฤตทางอาหาร ท่ามกลางวิกฤตอาหารโลก ประเทศไทยน่าจะมีศักยภาพที่ส่งออกพืชผลเกษตร ผลไม้ และสินค้าแปรรูปได้หลายชนิด เช่น ไก่ ไข่ไก่ ปลา เนื้อหมู ซึ่งต้องแก้ปัญหาความเสี่ยงต่อโรคระบาดให้ได้ เนื้อวัว อาหารสำเร็จรูปชนิดต่างๆ หรือแม้แต่น้ำมันปาล์มเป็นต้น หากเกรงว่าสินค้าชนิดไหนจะขาดแคลน ก็อาจเจรจากับผู้ส่งออก กำหนดเงื่อนไขว่าส่งออกได้มากก็ขอให้ขายในประเทศให้เพียงพอก็ได้ เปลี่ยนนโยบายเป็นแบบนี้ จะทำให้มีสินค้าอาหารออกสู่ตลาดในประเทศมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ราคาก็จะถูกลง เกษตรกร ผู้ผลิต ผู้ส่งออกก็มีรายได้ ประเทศก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ประเทศที่ประกาศจะเป็นครัวโลกอย่างไทย จะต้องไม่ขาดแคลนอาหาร ต้องไม่ตกอยู่ในวิกฤตอาหารไปกับเขาด้วย ถ้ามียุทธศาสตร์ที่ดี นายจาตุรนต์ระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ